สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ได้ไม่เยอะครับ ซื้อเครื่องมาหลักหมื่น มาห้าเหรียญไม่กี่บาทมีคนโพสต์ครับ มาลองดู คนรักครับ ใจรัก ถ้าไม่รัก <laughs> น่าจะทำไม่ได้นะครับ ครับวันนี้ได้ไม่มากครับ ก็คง ได้ชอบ ความรักความชอบครับ ถ้าไม่รักไม่ชอบน่าจะทำกันไม่ได้ครับในหานนี้ ซื้อเครื่องหลักหมื่นมา ห้าของเก่าครับ โอเคครับวันนี้ พอสมควรครับวันนี้ พอสมควรมาก อืมโอเคครับ สภาพก็ ดีบ้าง เสียบ้างเอาขอบขอบคุณมากครับ